ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดี พี่น้องสุภูสุคนนะครับ คลิปนี้นะครับเอาหลักหน่วยบน มาฝากจริงๆแล้วนะครับหลักหน่วยบนนี่ก็ได้ลงไปให้แล้วล่ะ นะ เนี่ย นะครับ หลักหน่วยบนนะถ้าพี่น้องที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาเห็นก็ไปย้อนเบิ่งคลิปเอาเองนะครับหลักหน่วย อันนี้หลัก10นะครับ10มาตรฐานนี่แหละ013579นะครับ013579ติดทุกงวดนั่นแหละ ปีนี้ผิดอยู่ ปีนี้ทั้งปีนะครับหลุดอยู่2งวดนะ หลุดอยู่2งวดก็คืองวดที่ออก446กับ782หรืออย่างสักอย่างนี่แหละนะจำมาผิดที่เหลือนี่เป็นเลขคี่เกือบทั้งนั้นถ้าเลขคู่มาก็คือ0ตัวเดียวนะครับหลัก10หลักหน่วยก็ได้ลงให้ไปแล้วนะครับทีนี้ ผมไปอ่านเจอคอมเมนต์นะครับเจอคอมเมนต์FC ท่านหนึ่งบอกว่า หลักหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะครับ มันน่าที่เขากลับมาเขาก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเอาหลักหน่วยบนสูตรนะเนี่ยสูตรนี้นะครับมันก็เป็นสูตรง่ายๆคือเก่าละแต่งวดเมื่อกี้มันหลุดไปนะหลุดไป นะครับ ถ้าให้เบิ่งแต่งวดนี้นะครับมันก็จะเป็นแค่ว่าเป็นวิ่ง มันจะมาตัวแรกเลยนะครับเนี่ย9บวก2บวก1นะครับอันนี้ ครั้งที่1นะอันนี้คุณนะตัวหนังสืออ่านบ่ออกกระซ้างนะ10ล่างนะครับบวก10ข้อ1บวกหน่วยข้อ1นะครับ10ล่างบวก10ข้อ1บวกหน่วยข้อ1นะครั้งที่1นั่นละ ขมุนครั้งแรกก็เอาครั้งนั้นละนะบวกหลัก10บวกหลักหน่วย ใช้10ล่างบวก10ครั้งที่1หน่วยครั้งที่1มันเป็นเรียกว่าเป็นสูตรคู่คี่ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า684 68024ยังเสียนะ <coughs> มัน สอบมาหลักหน่วยนะครับเนี่ยเห็นป่ะ ผิดงวดนี้ออก782นะครับมันผิดงวดนี้แล้วก็ที่เหลือนี่ก็ได้8ออกนี้นะได้2เนี่ย9บวก2เป็น11 11บวก1เป็น12ได้เลข2นะครับ ออก8 1 2 4บวก9บวก9 9บวก9เป็น18 8บวก4เป็น12ได้เลข2นะได้เลข2 6บวก5บวก5เท่ากับ16ได้เลข6ออก4 4 6นะครับ4บวก9บวก8 9บวก8เป็น7 7บวก4เป็น11ได้เลข1ออก9 5 1นะครับ แล้วก็6บวก1 เป็น7 7บวก3เป็น10ได้เลข0เห็นบ่ ไอ้พวกเนี้ยพวกข้างหลังนี่แทบจะเป็นตัวรองนะครับได้เลข0ออก990แล้วงวดเมื่อกี้มันได้เลข4ซึ่งเลข4นี่ มันไม่มาหลักหน่วยอยู่แล้วนะครับผมก็อย่าว่าเสี่ยงนั่นแหละมันเสี่ยงเกินไป ก็บอกทุกคลิปอยู่นะครับ4เนี่ยไม่มาหลักหน่วยทั้งปีนะครับ เบิดปีนี้4จะไม่มาหลักหน่วยเลยนะครับทั้งปีพี่น้องย้อนดูได้นะครับดูได้นะ4หลักหน่วยนี้หายากมากนะครับ ซึ่งมันออก097นะครับ097อ่ะทีนี้ มาเบิ่งวันนี้ นะครับว่า มันสิ ได้เลขตัวใด เนี่ย ตำแหน่งที่ใช้นะครับมันเป็นสูตรเก่านั่นแหละสูตรนี้มันงวดเมื่อกี้นี้มันหลุดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเด่นๆตัวเดียวคือตัวนี้หรือว่าตัวรองอีกตัวหนึ่งก็บอกกันแท้แต่ว่าแต่ก่อนนี่ ผมใช้มาตั้งแต่งวดนี้นะครับเนี่ยมันจะไปหลัก10อยู่2งวด แล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะเป็นหลักหน่วยทั้งนั้นนะครับเนี่ย ได้7ไปหลัก10ที่เหลือนี่ มันก็จะไปหลักหน่วยนะได้0ได้3ได้3ออก7 8 2ที่เหลือนี่บาทนี้มันที่ ได้8แล้วก็แทบจะว่ามาวิ่งหลักเดียวเลยนะแล้วงวดเมื่อกี้ก็หลุดไปเบิ้งงวดนี้นะครับ10ก็คือ9บวก6บวก5นะครับ9บวก6เป็น15 15บวก5ได้เลข0นะครับ0 2 4 6 8อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ0 2 4 6 8เดินงวดต่อไป หรือว่าพี่น้องจะเอาตัวนี้ตัวเดียวบ่ เอา0ตัวเดียวนี่บ่ หรือว่าแต่ถ้าเกิดว่าตัวชนนะครับตัวชนหลักหน่วยโดยตรงของเฮาก็คือเลข2นะ <coughs> เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง เนี่ย อันนี้คือหลักหน่วยโดยตรงนะครับหลักหน่วยโดยตรง ใช้หลัก10ครั้งที่4บวกหน่วยครั้งที่4ซื่อๆนี่10โค4บวกหน่วยโค4ด้วยตัวนี้ นะครับ0กับ0 1 0บวก1ได้1กับ1 2 3ไปแล้วออก7 8 2นะ4บวก2เป็น6ได้6 7 8ออก4 7 8 9บวก1เป็น10ได้0 1 2ออก8 1 2เห็นไหมมันจะมาหลักหน่วยนะครับ5บวก7นะตำแหน่งที่ใส่ก็ได้ใส่2ตำแหน่งนี่แหละ บวกกันนะครับ ได้2ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ5บวก7เป็น12ได้2 3 4ออก2 0 2หลักหน่วยนะครับ1บวก5เป็น6ได้6 7 8ออก4 4 6นะครับ6หลักหน่วย7บวก2เป็น9ได้9 0 1ออก951นะครับ1หลักหน่วยนะ มันหลุดอยู่งวดหนึ่งที่ออก990นั่นแหละแล้วมันกลับมาเข้าเขาอีกนะครับก็คือ6บวก1เป็น7ได้7 8 9ออก0 9 7นะครับงวดนี้9บวก2นะครับ ออก0 9 2ออก9บวก2ได้1 2 3นะ1 2 3ทีนี้หลักหน่วย <coughs> หลักหน่วยเมื่อกี้นี่มันกระสิส้นอยู่เลข2เพราะนั้น2เด่นสุดนะครับ2เด่นสุดเดี๋ยวผมเขียนใส่ตัวนี้ให้ เนี่ย ไอ้ที่มีเลข2นี่สีเด่นสุด ให้ตัวนี้ไปเลย นะครับตัวเด่นสุด การพลาดนะ การพลาดแต่ว่าตัวชนจริงๆก็คือเลข2ผมเขียนใส่นี่ก่อน หน่วยอันนี้ สูตรหนึ่งวันนี้อีกสูตรหนึ่งมัน0 2 4 6 8เนี่ยหลักหน่วยนะครับซึ่งตัวชนมันก็คือ เลข2นะครับ ถ้าว่าตัวรองนะครับตัวรองถ้าเกิดว่า อันนั้นหลุดไปก็ นี่แหละก็ตามที่ให้เบิ้งนี่นะครับ เนี่ยแถวแรกเลยนะครับ บวกกันแล้วมันจะได้มาแถวแรกปึ๊บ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 แล้วมาหลุดอยู่งวดบางหันนะ ถ้าเกิดหลุดจากตัวนั้นก็คือ0ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ย70 71เท่านั้น นะ ก็คือ0ถ้าหลุดจาก1 2 3ก็เป็นเลข0นะครับจากเลข9ก็เป็น12ชุดเลยนะ12ชุดตรงตัวบนนะครับกับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะ ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับมันเป็นสูตรเก่านั่นแหละไอ้ตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามันสอบมาแถวแรก นะสอบมาแถวแรก วันนี้มันจะได้เลข0บัดทีนี้ว่าเลข2เนี่ยเลข2ตัวเนี้ย มันมาชนกับหลักหน่วยโดยตรงนะครับเพราะนั้นเด่นก็0กับ2ผมว่านะ รองก็คือ71 73นะเป็นยังจังให้7 7เด่นสุด เพราะว่าตามที่ผมบอกไปนั่นแหละ หลัก10ทั้งปีนะครับหลัก10เนี่ยหลัก10ทั้งปีปีนี้นะครับ0 1 3 5 7 9แค่นั้นแหละ นะ มาเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง ผมสอบให้เบิ่งจังซี่เด้อผม ก็คือสูตรก็คือสูตรนะแต่ว่าสถิติพี่น้องก็ต้องเอาไปเทียบด้วยนะครับเอาไปเทียบ ปี66เนาะ อันนี้ปี65 65เริ่มปี66นะครับวันที่17เดือน1ปี66เห็นบ่1นะครับ1เป็นเลขคี่5เลขคี่7เลขคี่ถ้าเลขคู่มาก็คือเลข0นะครับหลัก10ทีนี้ก็1 1กับ0กับ7 0 3 5นะมี8ก็คือ7 8 2งวดนี้มาปนหมู่หน่อยนึง แล้วก็7 1 0นะ แล้วก็4มาแค่งวดเดียวเท่านั้น4 4กับ8มาแค่2งวดที่เหลือนี่ เป็นเลขคี่นะครับเป็นเลขคี่ทั้งหมดแล้วก็มาเป็น990เห็นไหม แล้วก็มา097นะครับมันเป็นเลขคี่ทั้งนั้น ทีนี้เลข9มา2งวดแล้ว9บนหนามาหลัก10หลักหน่วยดอกมั้งงวดนี้ เพราะนั้นนะผมคิดว่านะครับ ส่วนตัว ผมให้7เด่นสุดนะบ7 2กับ70นี่แหละ นะครับ มันเป็นเลขคี่กับ72 70 8ก็อย่าประมาทคือกันไอ เนี่ยไอแถวเนี้ย <coughs> ให้นักแน่แต่แถวนี้กับแถวนี้ก็คือให้ซื้อกันไว้นะครับลดลงมาเพื่อ บ่ให้มันขาดทุนเกิดมันออก80หรือ81ออกมาเสียมันน่าเสียดายนะครับ อย่างน้อยๆก็ให้เจ้าของได้ทุนไว้เกิดมันมาพวกนี้นะถ้าเกิดมันมาตัวนี้เป๊ะก็คือ จบข่าวเลยนะครับแต่72นี่ปีนี้ออก2ครั้งแล้วนะครับ ออกแล้วมันก็ออกอีกได้คือเก่าละเนาะตัวเลขนะครับ <coughs> ออกแล้วก็ออกได้คือเก่า ก็คือปีนี้มันออก จังซี่ ออก872กับ272กับ872นะ72มันออกไป2เดียวแล้วมันกระสอบออกดีนะ บ่แน่นะครับใกล้สิ้นปีแล้วมันอาจจะกลับมาอีกทีนึงนะเพราะมันออกแต่ต้นปีไปแล้ว หรือว่าจะเป็น70บ่นะ70นี่ก็ตามที่ให้เบิ่งนะครับ อ๋อ มันมีอีกสูตรหนึ่งแถมไปเลยนะครับเพื่อ อันนี้ สูตรนี้มันหลุดไปแล้วนะครับเนี่ย สูตรเด่นสูตร2นี่ ไม่ต้องเบิ่งนะครับ ห้ามดูตัวนี้ห้ามดูมันก็เป็นสูตรง่ายๆคือกันนั่นแหละ นะ มันเป็นสูตรง่ายๆกะอันนี้ผมใส่ตัวนี้ลดแต้มเพิ่มแต้มเอาซื่อๆนะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นหลักหมื่นเพิ่มแต้มลดแต้มเอานะ เนี่ย3เห็นไหมผมเพิ่มแต้มลดแต้มแต่กี้มันก็เข้าดีนะครับแต่ไอ้สูตรนี้มันยังบ่หลุดนะ สูตรหลัก10ครั้งที่1นี่เอาหลัก10ครั้งที่1คือตัวเด่นนะครับ ออก500มันเป็นสูตรเก่านะผมก็เลยหยิบมาให้เบิ่งนะครับ ใช้หลัก10ครั้งที่1นะครับหลัก10ครั้งที่1เนี่ย เอาไปเป็นตัวเด่นนะได้8กะ เพิ่ม1ลด1นะได้1เพิ่ม1ลด1มันจะเข่าของมันนะ ได้6มันจะไปหลักร้อยแน่หลัก10แน่กระสร้างมันเห็นไหมมันได้5 5 3 0 5 6 7ออก4 5 3ได้6 5 6 7มันออก782นะครับ ได้3กับอันนี้เพิ่ม1ลด1มันออกเนี่ย478นะครับคือมันเป็นตัวเด่นนะเด่น110หน่วยอย่างของมัน เนี่ย ได้9เท่ากับเพิ่มเป็น0ลดเป็น8 8 9 0ออก202ได้4 5 6ออก4 4 6นะครับ ได้9เท่ากับเอา9ไปตั้ง มันออก951นะครับ เลข9ก็ยังเข่าอยู่นะ <coughs> มันไป10ไปร้อยก็สร้างมันขออันนี้ภายในเนี้ยมันต้องติด1ตัวนะครับ913 913เขาก็เอา1ไปตั้งนะครับเนี่ย หลัก10ครั้งที่1นะครับ913เอา1เพิ่มเป็น2ลดเป็น0อันนี้คือเด่นงวดต่อไปนะครับ012มันออก990นะครับเลข0ก็ยังเข่านะครับ เนี่ยเลข0นะครับ ตัวนี้เลข9มาที่หลักร้อย4 5 6มา10หน่วยตัวนี้นะครับ8900ไปที่หลัก10ที่อยู่ประมาณนี้ทีนี้012มันออก990ไปแล้วเนาะ งวดที่ผ่านมามันได้เลข1นะได้เลข1 1เป็น2เป็น0คือกันนะได้0 1 2คือกันซึ่งมันออก เนี่ย913กับ412เห็นไหม เลข0มันไปหลักร้อยนะครับก็คือตัวเด่นภายในเนี้ยมันน่าจะติดให้เห็น1ตัวนะมันยังบ่หลุดนะครับ มันยังไม่หลุดเป็นสูตรง่ายๆนะหลัก10ครั้งที่1เพิ่ม1ลด1เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ เลข0ไปที่ตำแหน่งหลักร้อยนะ เด่น110หน่วยแต่ว่ามันบ่ได้บวกยากนะ บ่ได้บวกหลายตำแหน่ง นะความแม่นยำมันสูงตัวนี้6นะครับเขาก็เอา6ไปตั้งว่าเนี่ยได้6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5เด่นคือ5 6 7นะครับ ที่ผมใส่มาตั้งแต่งวดที่ออก500นะ500ปึ๊บ แต่ละงวดที่ออก500งวดนี้นะครับเนี่ย500เนี่ยหลัก10ครั้งที่1นะเขาก็ได้0เขาก็ไปเพิ่มแต้มมันออก903เห็นไหม ได้3ลดมันก็เป็น2ได้8เพิ่มเป็น9ลดเป็น7นะ7 8 9เนี่ยมันที่เข้าของมันตลอดนะใช้หลัก10ครั้งที่1เท่านั้นนะครับ8 6 7ว่าเอาเลข6ไปลดนะครับมันก็จะออก530ได้6อีก ออก453ได้6อีก ออก782 6เพิ่มเป็น7นะครับเห็นบ่ มันเป็นสูตรเก่าที่เขาใส่มานะครับทีนี้ <coughs> สถิติของมัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14งวดแล้วนะครับ เนี่ยใช้จริงทั้งหมด14งวดนะครับ ยังบ่หลุด <coughs> นะยังบ่หลุด งวดนี้เด่น5 6 7 5 6 7นะที่ติดให้เห็นเพราะฉะนั้นนี่ เลขเฮาเด่น6กับ7อยู่แล้วนะครับเนี่ย6 7ทีนี้6 7ก็ตามที่บอกไอ้7เนี่ย มันน่าจะมามากกว่า6นะครับเพราะว่าถ้าหลัก10เป็นเลขคู่ก็คือเลข0ตัวเดียวนะ ที่มี8มางวดหนึ่งมานะ8กับ4มาเสริม นะครับหรือว่าชอบก็ตามที่บอกให้ซื้อให้หมดทุกตัวนะครับตัวเลขแต่ว่าเด่นสุดผมให้ตัวนี้ เนี่ยแถวที่มีเลข7นะครับ แถวที่มีเลข7นะก็โอเคนะครับ มันเป็นสูตรง่ายๆทั้งนั้นแหละพี่น้องก็ไป อันนั้นเบิ่งเอานะ หลัก10ครั้งที่1คือตัวเด่นนะแต่ก่อนผมใส่หลักหมื่นกับเด่นคือกัน แต่ทีนี้เนี่ยใส่มาใส่มาใส่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันมาหลุดอยู่เนี่ย3 4 5แล้วมันหลุดไป แล้วที่เหลือนี่บ่ได้เบิ่งอีกเด้ผมก็บ่ได้เบิ่งคือกันว่ามันเข้าบ่บุ หลักหมื่นเลยหลักหมื่นเพิ่ม1ลด1คือกัน นะ หลัก10ครั้งที่1ก็เพิ่ม1ลด1คือกันแต่หลัก10ครั้งที่1เนี่ยมันยังบ่หลุดเด่น5 6 7เพราะนั้น7เด่นสุดนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เป็นสูตรง่ายๆนั่นแหละสูตรเก่านะสูตรง่ายนะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเราเอามาจับกับตัวนี้ แถวนี้นะครับ <coughs> มันต้องบวกให้เบิ่งนำมันก็บ่ได้บวกหลายดอกตัวดอกว่า <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าสถิติมันเดินทางเดินมันเป็นยังไงนะครับทางเดินของตัวเลขมันเป็นยังไง เป็นยังไงโอเคบ่ นะผมเพิ่มศูนย์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับกันพลาดเพราะว่าไอ้ศูนย์มันอยู่ตัวแรกนะครับ ศูนย์มันอยู่ตัวแรกตัวรองถ้ามันชนกันก็คือเลข2ก็ที่เป็น6 2 7 2 8 2ของตัว นะ ก็โอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันที่หลักร้อยสูตรง่ายๆคือเก่า นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ